ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปกันที่ภาคอีสานที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมีกรณีของผู้ต้องหาเกิดอาการหลอนยานะครับในขณะที่นะครับอยู่บนรถควบคุมผู้ต้องหาแล้วก็รถคันนั้นเนี่ยจอดอยู่ที่บริเวณสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีคือระหว่างที่รถของควบคุมผู้ต้องหาจอดอยู่เขาก็ได้มีการหลบหนีคล้ายๆว่าเป็นการแหกรถนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากที่หลบหนีไปได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับก็ไล่ตามหาว่าเอ๊ะหลบหนีไปอยู่ที่แห่งใด
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือไปที่บริเวณร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นี่นะครับแล้วก็ขอให้ช่างซ่อมช่วยตัดกุญแจให้ด้วยครับ
อืม
คุณผู้ชมครับพันตำรวจโทณัฐพงษ์ชวีทองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุร่มโพทองระบุนะครับว่าดาบตำรวจนฤเบศบุญจูงซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองวัวซอแจ้งเหตุมีผู้ต้องหาคดีมีแล้วก็เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งนั่นก็คือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายซึ่งผู้ต้องหารายนี้นะครับถูกควบคุมตัวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีระหว่างนั้นได้หลบหนีออกจากรถควบคุมผู้ต้องหา ซึ่งสภ.หนองวัวซอนะครับที่จอดอยู่บริเวณสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีถนนศรีสุขเขตเทศบาลนครอุดรธานีจึงระดมกำลังและสั่งการให้สายตรวจ 191 และจราจรกระจายกำลังค้นหาในรัศมี 1 กิโลเมตรนั่นเองครับทีนี้เนี่ยตำรวจก็ไปพบนายอุบลทองมีอายุ 59 ปีที่ร้านสอเจริญยนต์คือตอนแรกเนี่ยไปที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับคุณผู้ชมไปพบผู้ต้องหาที่หลบหนีให้การบอกว่าขณะที่กำลังซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ในร้านเนี่ยก็มีผู้ชายสวมเสื้อยืดสีส้มนี่นะครับที่เห็นในภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
กางเกงยีนขาสั้นแล้วก็สวมหมวกยืนอยู่นี่นะครับใส่รองเท้าแตะสีดำมีผ้าคลุมกุญแจมือเอาไว้คือถ้าเราไม่ได้สังเกตมองแบบผิวเผินก็ดูเหมือนคนทั่วๆไป
อาใช
นะครับแต่ว่าเขาก็จะเอาผ้าเนี่ยมาคลุมมาพันไว้ที่บริเวณข้อมือของเขาซึ่งก็ถูกใส่กุญแจมือเอาไว้นี่ครับคุณผู้ชมคือพอเขาเดินเข้ามาในร้านซ่อมจักรยานยนต์นะครับบอกว่าช่วยตัดกุญแจมือให้หน่อย
่ อืม
อ้างว่าเพื่อนแกล้งใส่กุญแจมือทีนี้ช่างเขาบอกว่าไม่ตัดให้ก็คือปฏิเสธไปเลยเพราะคิดว่าน่าจะต้องเป็นผู้ต้องหาหลบหนีมาอย่างแน่นอนนะครับน่าจะหนีออกมาจากโรงพักหรือว่าเรือนจำอะไรประมาณนั้นชายคนดังกล่าวก็เลยเดินออกจากร้านไปไม่นานนะครับตำรวจขี่รถจักรยานยนต์มาถามหาผู้ต้องหาชายซึ่งมีตำหนิรูปพรรณดังกล่าวจึงบอกว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปทางซอยแสงฉ่ำอุทิศพร้อมกับเปิดกล้องวงจรปิดให้ตำรวจดูด้วยนั่นเองครับ ทีนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาที่บริเวณตึกร้างแห่งนี้ครับคุณผู้ชมซึ่งอยู่ภายในซอยดังกล่าวห่างจากร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์300 เมตรก็มาพบผู้ต้องหารายนี้หลบอยู่ที่บริเวณชั้น 2 แล้วก็ยังใส่กุญแจมืออยู่นะครับยังไม่ถูกตัด
ค่ะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวลงมาทราบชื่อก็คือนายสุนทรสูงเรืองอายุ 30 ปีให้การว่าโดนตำรวจจับข้อหาเสพยาบ้าซึ่งยังคงมีอาการหลอนยาอยู่นะฮะแล้วก็อ้างว่าที่หลบหนีเนี่ยเพราะว่ากลัวคนมาทำร้ายควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
ยังอยู่ครับ
ก็ลังควันลูกสูบอยู่
เกิดหยังขึ้นมีผู้ใดมา
มันก็ย่างมาแต่ทางตลาด
ครับ
มันมาขอให้ตัดไอ้กุญแจมือให้
ภาพผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็ปกตินะ
อ่า
หน้าตาก็ซื่อๆปกติบ่ได้รีบบ่ได้ร้อนหยังบ่ได้เดือดร้อนกับผู้ใดเลย มันก็ย่างมาหาแล้วก็เลยบอกให้ตัดกุญแจมือ มันก็เลยว่ามันตัดบ่ได้มันสิฮ้อนแขนมึง
อ่า
ทั้งๆที่ฮู้จักอยู่เด้ว่ามันออกมาจากโรงพักเฮานี่ล่ะว่า
อ่า
คิดเอาเดาถูกอยู่
อ่า
ก็เลยบอกว่ามันก็เลยย่างไป
เขาได้ถามบ่ว่า มาจั่งไสไปจั่งไส
บ่ถามเพราะว่าคิดอยู่ว่ามันหนีมาจากเรือนทางเรือนจำคิดว่ามันออกมาจากเรือนจำเพราะมันมาดูนะเห็นมันมาเด็กน้อยมันหนีจากเรือนจำดูอยู่
อ่า
ก็เลยคิดว่ามันออกมาจากเรือนจำจังได๋ต้องมีคนตามนะแน่นอน
อ่า
ก็พอดีก็เห็นรอยเว้นเพิ่นแล่นนำก้นมาน่ะ
อ๋อตอนแรกฮู้
โง่ในสมองในฮู้แล้วล่ะว่ามันต้องหนีมาจากทางนี้
ก็เห็นตำรวจขี่วนมาแถวนี้
แม่นก็เลยเอิ้นแล้วว่ามันแล่นไปทางนี้ บอกนายเพิ่นน่ะ
ว่าผู้ต้องหาหนีมานี่มาผ่านร้านเฮานี่กุญแจมือหรือว่าเป็นรายแรก
ห่วยผมไม่ได้มันสองไร่หรอบ่
ว่า
แม่นเพราะว่าปกติว่าสิรอตัดให้มันอยู่ตอนแรกนะเพราะว่ากะว่าให้นายมาถึงไง
เออ เออ
ก็เลยค่าควรลูกสูบแล้วมันยากเลยบ่เคยสอมรถได้บัดมันปิดเครื่องบ่ได้
ครับ
ก็เลยบ่ได้ปิดก็เลยบอกว่าตัดบ่ได้
เออ
มันก็เลยย่างต่อ มันบ่ได้แล่นนี่มันย่างเล่นเสยอยู่
เออ
มันบ่ได้เฝ้าพร้อมนะ
เทื่อก่อนนี่มันก็คือกันบ่
เคลื่อนมาตัด
อ๋อ มันแต่เฮาใส่ในสายมันบ่
บ่ตัดให้เขาแต่ว่าก็นายมาท่านพอดีแถวกัน
อ๋อ เห็น ผู้ต้องหาที่หนีมามาที่ไสครับแล่นมา
ค่ะเขามาทั้งนี้ค่ะ เขามาฮอดนี่แล้วเขาก็ตัดลงไปเลย
อ่า
ตัดลงไปแล้วเขาแวะไปข้างนู่นล่ะ แล้วก็หายไปก็ไม่ได้เห็นเลยก็ไม่ได้ไปสังเกตเลยค่ะ
เราเห็นเขาว่ากี่ที่อยู่บนตึกบ่
บอจ้าแบบ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาก็เลยเว้า เพิ่นก็เลยเห็นบ้านไอ้ประตูเปิดนะคะเพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่ง
อ่า
เพิ่นเลยสงสัยเพิ่นก็ออกไปสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นก็ยังสงสัยอยู่คือเก่าเพิ่นก็เลยกลับมา
ครับ อ่า อ่า
ปีนขึ้นไปเบิ่ง
ตอนแรกเนี่ยตำรวจขึ้นไปเนี่ยสองรอบนี่ยังไม่เห็น
จ้าเพิ่นตอนแรกเพิ่นย่านบ้านพังเพิ่นบ่กล้าขึ้นไป
อ่า
เพิ่นย่าน
อ๋อ แล้วก็มันเรามาเจอมันอยู่หม้องไหน
เพิ่นก็ขึ้นไปถ่ายรูปตอนหลังนี่เพิ่นเลยปีนขึ้นไปเพิ่นเลยไปถ่ายรูปเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นถ่ายรูปเพิ่นก็เลยเห็นมันนอนอยู่ข้างบนนั่น
อ๋อนอนแอบอยู่
จ้า
เขา ตกใจบ่เห็น
โอ้ยตกใจค่ะ แบบนี้เจอแบบนี้3 เทื่อละ ที่โจรแล่นผ่านนี่หลาย 3 เทื่อแล้ว
บ่ อ๋อเห็นจนแล่นผ่านสามเทื่อ
จ้า
สามเทื่อที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจจับได้บ่
จับได้